ผู้ใหญ่อย่าให้คลาดสายตาไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์สลดแบบนี้นะคะเพราะว่ามีเด็กคนหนึ่งค่ะอายุ10 ขวบไปเล่นน้ำกับเพื่อนอีก2 คนหลังจากนั้นนะคะกระแสน้ำพัดหายไปชาวบ้านต้องช่วยกันมาช่วยได้รอด2เสียชีวิต1และนี่คือภาพวินาทีที่งมหาร่างและทันทีที่ย่ารู้เรื่องนะคะคุณผู้ชมเห็นบอกว่าเข้าโผกอดหลานสาวจนร้องไห้ใจแทบขาดเลยล่ะค่ะ สะเทือนใจมากๆคุณผู้ชมย่าหว่างค่ะอายุ 63 ปีโผล่เข้าไปกอดร่างของเด็กหญิงเจนจิราหรือน้องเฟิร์นอายุ10 ขวบแล้วก็ร้องไห้เหมือนจะขาดใจเลยนะคะเพราะเลี้ยงหลานคนนี้มาอย่างดี เห็นร่างไร้วิญญาณของหลานสาวแท้ๆของตัวเองที่กู้ภัยเพิ่งนำขึ้นมาจากน้ำ ก่อนหน้านี้ค่ะน้องนะคะลงไปเล่นน้ำกับเพื่อนอีก2 คนในแม่น้ำสงครามอยู่ที่อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมถูกกระแสน้ำพัดหายไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนช่วง 5 โมงเย็นวานนี้ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าหลังเลิกเรียนค่ะเด็กๆทั้ง3 คนเขาชวนกันมาเล่นน้ำตรงจุดนี้ก็ลงไปเล่นน้ำกันจู่ๆทั้ง3ถูกกระแสน้ำพัดไปชาวบ้านแถวนั้นเห็นเข้ากระโดดลงไปช่วยขึ้นมาได้2 คนค่ะแต่ช่วยน้องผู้ตายคือน้องเฟิร์นไม่ทัน รีบโทรไปแจ้ง 191 แล้วกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ ทางกู้ภัยก็มีทีมนักประดาน้ำนะคะก็ลงไปงมหาร่างของน้องเฟิร์นหากันอยู่จนเนี่ยฟ้ามืดเนี่ยค่ะ40 นาทีพบร่างของน้องติดอยู่กับตอหม้อใต้สะพานศรีเวิร์นชัยซึ่งลึกถึง6 เมตรขึ้นมาบนฝั่งนะคะ ญาติของน้องเฟิร์นบอกว่าน้องเฟิร์นอยู่กับย่าเพียงลำพัง2 คนค่ะย่าเลี้ยงน้องมาตั้งแต่เล็กๆเลยเพราะว่าพ่อแม่เขาแยกทางกันตอนนี้น้องเรียนอยู่ชั้นป.5 โรงเรียนบ้านศรีเวิร์นชัยพ่อของน้องนั้นทำงานต่างจังหวัดนานๆจะกลับมาสักทีนึงค่ะ พอย่ารู้ว่าน้องเฟิร์นถูกน้ำซัดหายไประหว่างลงเล่นน้ำกับเพื่อนรีบบึ่งมอเตอร์ไซค์ค่ะออกจากบ้านหวังมาช่วยตามหาหลานจนถูกรถชนด้วยนะคะพอรีบจัด ย่าก็ได้รับบาดเจ็บแต่สุดท้ายพอย่ามาถึงจุดเกิดเหตุที่พบร่างหลานแล้ว มาเจอหลานเป็นศพขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะคะก็แพทย์ระบุว่าน้องขาดอากาศหายใจจนเสียชีวิตซึ่งครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตค่ะ